สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับพกยาสมาร์ทคาร์อีกแล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอัปเดตรถกันอีกเช่นเคยเพราะว่ารีวิวคนเดียวมันไม่ทันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกนี้เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีทั้งลูกค้าทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผมก็ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศนะครับผมประเทศเพื่อนบ้านหรืออยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับผมออกเหนืออีสานกลางใต้นะครับเข้ามาได้ทุกพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีจากเป็นชาวต่างชาตินะครับผมมาซื้อรถกับทางเรานะครับผมซื้อเงินสดคือใครก็ซื้อได้แต่ล่าสุดคือชาวต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมมาซื้อเงินผ่อนกับทางเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาเลือกมาซื้อกันก่อนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกนี้ก่อนเลย ครับผมรถเข้ามาใหม่นะครับเป็น Toyota Camry นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับโฉมใหม่พอสมควรนะครับคันนี้ก็จากราคา เก้าแสนสี่ เก้าแสนห้า นะครับวันนี้ปรับราคาลงมาเหลือเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนี่ สภาพสวยๆเลยนะครับอันนี้เป็น Camry ที่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับกำลัง จับจ้องหมายตากันอยู่นั่นเองนะครับ รถใหม่ก็หลักล้านนะครับผมมาวันนี้เหลืออยู่ แปดแสน กว่าบาทนะครับ รถสภาพเดิมสวยเลยนะครับผมเพราะว่าเราคัดเกรดรถเข้ามาทุกคันนะครับ
คือมีการตรวจสภาพให้พร้อม
อันนี้ ใช่ครับผมอันนี้เป็นรถรถกรุงเทพนะครับผมออกจากโตโยต้าธนบุรีนะครับ
คือราคาดีนะ
ใช่ครับผมราคาก็ล่วงหล่นลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันด้านหน้าคันนี้ก่อนดีกว่า นี่ ดีไซน์แบบหรูๆเลยนะครับผมดีไซน์แบบโฉมปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็น เอ็ม จี เป็น เอ็ม จี เก๋งใหญ่นะครับผมเป็น เอ็ม จี ห้า นะครับขนาดนี้ถ้าสังเกตดีๆนี่ขนาดเท่ากับ Civic เลยนะครับคุณลูกค้านี่เรามาจอดคู่กันให้ดูนะครับ เราจัดจำหน่ายทุกแบรนด์นะครับผมไม่ได้อวยแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะครับผม อ่าคันนี้ เอ็ม จี ห้า นะครับ เอ็ม จี ห้า คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ดี นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือโฉมนี้ก็ค่อนข้างไปทางปัจจุบันแล้วนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น กว่าโลนะครับราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ ดีไซน์หล่อๆเลยตามสไตล์ เอ็ม จี นะครับ
รถที่แบบมีสี
รถก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมสีก็ได้ค่อนข้างเดิมนะครับผมเราก็มีการตรวจสภาพให้แทบทุกคันเลยนะครับเพราะว่า เอ่อเจ้าหน้าที่ตรวจก็ตรวจไม่ทันเหมือนกันนะครับเพราะว่ารอบหนึ่งเขาก็ตรวจได้ประมาณสิบกว่าคันประมาณเนี้ยแต่ว่าเราก็คือ รถมีเยอะจนเกินไป นะครับ อ่ะมาดูคันต่อมานะครับผมเป็น Honda Civic นะครับตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด ได้เป็นตัว Honda Civic เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ก็จากราคา หกแสนเจ็ดหมื่น หกแสนแปดหมื่น นะครับที่ได้เคยจัดจำหน่ายกันวันนี้ ครับวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ สองหมื่น บาทแล้วก็มีค่างวดล่วงหน้าอีกหนึ่งงวดนะครับนี่ถ้าลดไป สองหมื่น ก็เหลืออยู่ ห้าแสน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็มีค่างวดอีกงวดหนึ่ง สบายเลยนะครับ
เปรียบเทียบได้นะราคา
ใช่ครับผมแล้วก็มีตรวจสภาพไปด้วย
อดีตเคยเกือบเท่าไหร่นะเก้าแสนไหม
อดีตอดีตก็ประมาณน่าจะเก้าแสนกว่าบาทมั้งประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ที่เราตอนนั้นขายอยู่ประมาณหก หกแสนเจ็ด หกแสนแปด นะครับวันนี้เหลืออยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ามีลดเอ่อส่วนลดเพิ่มเติมให้ สองหมื่น แล้วก็ค่างวดลงใน
คือที่เขาบอกว่าซื้อรถต้องซื้อช่วงเนี้ยจริงไหมคะ
งวดหนึ่ง ใช่ครับช่วงนี้คือเป็นช่วงราคาลงแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าบางท่านที่ว่าบางทีแบบเอารถมา มาแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับก็ลองลองเข้ามาเช็คราคาลองมาดูราคาท้องตลาดกันดูเพราะว่าตอนนี้เอ่อรถปีใหม่ๆราคา ดิ่งแล้วนะครับรถปีลึกๆก็จะราคาก็จะหายไปตามกาลเวลานะครับ
ทำไมถึงกล้าขายถูกคะตรวจสภาพได้หรือเปล่า
ตรวจสภาพได้ด้วยเดี๋ยวอันนี้ออกก่อนนี่ให้ดูข้างในเลย ไม่ว่ารถจะเก่าจะใหม่นะครับตรวจสภาพให้ทุกคันครับผม อ่ะมาดูแบบ สไตล์ยุค เขาเรียกว่าอะไรเป็นไฮบริดยุคแรกๆนะครับผมเป็นไฮบริดยุคแรกๆสมัยนั้นนี่รถน่าจะคันเป็นล้านมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอ่ารถคันเป็นล้านเลย Toyota Prius รถปี สองพันสิบสาม ดังมากในยุคนั้นนะครับจากรถคันเป็นล้านตอนนี้เหลืออยู่เพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทระบบไฮบริดใช้ได้ปกตินะครับผมแล้วก็ใช้ควบคู่ไปกับระบบเครื่องยนต์เบนซินอ่าเป็นเบนซินไฟฟ้านั่นเองนะครับถ้าเรียกกันง่ายๆคันนี้ก็เป็นตัว เอ่อ Prius Hybrid Top Option Grand นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมีส่วนลดให้ สองหมื่น ค่างวดล่วงหน้าให้หนึ่งงวด
นี่บรรยากาศร้านเนาะ
นี่ เพียบรถเพียบ รถเยอะเกินเอาจริงอ่ะ
ดูไหนอีกดูไหนอีก
อ่ามาดูคันนี้กันต่อดีกว่านะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ยรถโชว์นี่คือใหม่หมดนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนหน้าตาออกมาโชว์แล้วเพราะว่ารถที่เคยจะโชว์ออกไปหมดแล้ว
อืม
นะครับ
ทำไมสวยทุกคันเลย
อ่า D-Max All New สองพันห้านะครับผมมี ตอนนี้ทั้งสูงเตี้ยนะครับผมที่เป็นเครื่องยนต์สองพันห้านะครับราคาอยู่ สามแสน กลางๆหมดเลยนะครับ
โอ้
All New ราคาลงมาหมดแล้วนะคุณลูกค้าอ่า อ่าเดี๋ยวแวะดูนาวาร่าหน่อยนาวาร่านี่ก็จะขายอยู่ สี่แสน นะครับวันนี้ นาวาร่าปี สองพันสิบเก้า นะครับขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้แม็กใหม่ยังใหม่ชุดหนึ่งด้วย
คือพาให้ดูคลิปย้อนหลัง
นะครับ ลองลองไปกอดูเอ้ยไปย้อนหลังดูนะครับลองไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับผมว่าเราเคยขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
เลขไมล์เท่าไหร่ปีอะไรนะ
คันนี้เกียร์ธรรมดาเลขไมล์สี่หมื่นเจ็ดพันโลนะครับ
ผ่อนมาหกพันไหม
ผ่อนอยู่ประมาณสักหกหกพันกว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับตลอดอายุสัญญาฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนนะครับ
ไหนลองบอกข้อดีของนาวาร่าให้ฟังหน่อย
นาวาร่าก็เกี่ยวกับเรื่องอัตราการเร่งนะครับผมก็จะ ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็สมรรถนะช่วงล่างอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลย
มีกี่สีคะ
ของเราก็คือมีสี สีขาวสีดำสีบรอนซ์ แล้วก็เนี่ยสีส้มนะครับ
ผ่อนหกพันกว่าบาทเท่านั้นเอง
ผ่อนหกพันเดี๋ยวภาษีขาดต่อให้นะครับ
โอ้คือราคาลงมาเยอะมากๆนะ
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวแวะมาดู All New คันนี้กันบ้าง
เห็นว่าเหลือคันเดียวแล้วนี่
ใช่ครับผม อ่าอันนี้เพราะ อันนี้เดี๋ยวแวะดูข้างในเลยเพราะว่าคันนี้รถเพิ่งตรวจสภาพไปก็เลยคากุญแจไว้
อ๋อ
ถ้าถ้าเป็น ดีแม็ก เก่า ดีแม็ก เก่าเนี่ยเวลาเปิดประตูอ่ะต้องบิดข้างหน้า อ่ามันจะย้อนแย้งกับรุ่นอื่นๆเขาแต่พอเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือเหมือนรุ่นอื่นเลย บิดกลับมาเพื่อเพื่อเปิดล็อกนะครับ นี่ภายในสวยๆเลยนะครับเป็นเกรด S เริ่มต้น <laughs> เริ่มต้น อ่าถุงลมนิรภัยครบนะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้ากระจกไฟฟ้านะครับเกียร์เดินหน้าหกสปีด
เหลือคันเดียวแล้วอุ้ยออกดีมากๆเลยไหนดูโฉมหน้านิดนึงเหลือเท่าไหร่
ใช่แล้วครับผม เอ่อคันนี้จะขายอยู่หกแสนนะครับเหลืออยู่ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทถ้าเป็นโฉม ถ้าเป็นตัวสองพันยี่สิบสองเหมือนกันแต่ว่าได้เป็นตัวอะไรนะ แอล ดี เอ แอล ดี เอ แอล ดี เอ จะจะแพงกว่ากันอยู่ไม่กี่หมื่นนะครับเพราะว่าล่าสุด เพิ่งออกไปนะครับผม แอล ดี เอ ออกไปหลายคันแล้วนะครับตอนนี้เหลือเกรด S เกรด S ก็เหลืออยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลรถปีคศสองพันยี่สิบสองนะครับ
เหลือคันเดียวแล้วใช่ไหม คันนี้ลดราคาให้สุดๆแล้วใช่ไหม
เอ่อจากห้าเก้าเก้านะครับผมลดราคาลงมาเหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทส่วนลดเพิ่มเติมส่วนลดเพิ่มเติมลดให้อีก สองหมื่น บาทแล้วก็ค่างวดลงหน้าอีกหนึ่งงวดนี่จัดพิเศษให้เลยนะครับถ้าถ้าคันไหนไม่ได้พูดก็คือไม่ได้ให้ นะครับ
คือรถด้านหน้าเนี่ยใหม่หมด
เนี่ยไม่หมดเลยนะครับมี Ford มีนะครับคุณลูกค้า Ford มี Ford Ford มีหลายคันนะครับผมแล้วก็รีโวรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีหลายคันเลย
คันนี้วันนั้นเฮียรีวิวตั้งแต่
ตั้งแต่รถยังไม่ล้างอ่าเดี๋ยวให้ดูสภาพก็คือรีวิวตั้งแต่รถยังไม่ล้างนะครับวันนี้ก็ล้างมาแล้วก็ใหม่กิ๊บเลยนะครับ
รถเพิ่งมานะ อ่ะ
เดี๋ยวลงก็โอเคนะแต่ว่าตามเดี๋ยวขอแจ้งนอกเรื่องนิดหนึ่งก็ รถเอ่อรุ่นใหม่ๆนะครับคุณลูกค้าเวลาแบบถ้าถ้ากันชนมันอ้าไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันอ้าทุกรุ่น นะครับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีซูซุโตต้านะครับผมกันชนเนี่ยชอบอ้าซึ่ง บางทีรถไม่เคยเคลมเลยนะไม่เคยแกะไม่เคยถอดอะไรเลยบางทีอารมณ์ประมาณว่าปิดฝากระโปรงเดือนนี้เราจะไม่ค่อยแบบปิดแล้วก็ดันลงนะครับคือจะปล่อยตุ้มปล่อยตุ้มนะครับมันก็จะอ้านะครับอย่างเช่นคันนี้รถก็สีเดิมๆแต่ว่าก็เริ่มอ้าหน่อยๆแล้ว นะครับอันนี้
แต่ไม่ขาด
ใช่ครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าออกนะครับเดี๋ยวเราจะดูทำให้ใหม่นะครับเดี๋ยวทำปินล็อกข้างในให้
ที่สุด
นะครับ
มีทุกรุ่นเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างเนาะ
อ่ะได้เลยครับผม
ลูกค้าถ้าอยากมาดูรถตัวจริงได้ที่ไหนคะคุณฟุ๊ก
ที่สาขานครปฐมนะครับก็อยู่เส้นถนนมาลัยแมนอ่าอยู่หลักกิโลเมตรที่สิบสี่ นะครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรี
คือที่รถใหม่หมดเลยนะ
นะครับ เนี่ยรถใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้ มีมาใหม่คันหนึ่งออก นะครับรถ อะไรนะไททันสี่ประตูออกเมื่อเช้านะครับ
คือเกียร์ออโต้เราไปหมดเลยนะ
ใช่ครับผมคันนั้นก็ไม่ได้รีวิวเลยไปแล้ว
ขอคันนี้สักหน่อยเพิ่งมาเนี่ย
อ่าได้เลยนี่ชุดนี้ใหม่หมดเลยนะตั้งแต่ฟอร์ดเนี่ย แถวเนี้ยมาใหม่หมดเลยแล้วก็เนี่ย แทบทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวหารถมาเติมก่อน <laughs> นะครับหารถมาเติมก่อนอ่ะรีโวนะครับรีโวปีสองพันยี่สิบสองรีโวปีสองพันยี่สิบสองนะครับตอนนั้นก็ขายอยู่ประมาณห้าแสน ห้าแสนเก้าพันประมาณเนี้ยนะครับวันนี้ เราขายกันเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมีล้อแม็กใหม่ยางใหม่ลายแฟชั่นยอดฮิตกันเลยแถมให้อีกชุดหนึ่งนะครับ
ขอบเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับผมยางสองห้าห้าห้าสิบนะครับผมก็ถ้าเป็นรีโวเนี่ยใส่แม็กแปดนิ้วครึ่งนะครับผมยังไงก็ไม่ยื่นออกจากซุ้มล้อแน่นอนเข้าด่านได้สบายเลยนะครับแล้วก็
ถามนิดนึงรถร้านเราเนี่ยรับรถแบบไหนมาขายคะ
ของเราคือจะรับเป็นรถเกรด A อยู่แล้วนะครับผมเป็นรถเกรดพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบางทีแบบรถมา turn หน้าร้านเนี่ยเราก็ต้องคัดสภาพนิดนึงอ่า
สวยนะ
ใช่ครับ ตามที่ นโยบายเลยต้องเป็นรถคัดสภาพเกรด A เท่านั้นนะครับ
คือลูกค้าเนี่ยถ้าอยู่ไกลๆแล้วก็อยากต่างจังหวัดอยากมาดูรถเนี่ยมาได้เลยต้องมีรถได้ติดไม้ติดมือกลับไปแน่
มาได้เลย อ่ามาได้เลยนะครับผมถ้ามาก็เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วกันนะครับผมอ่าหรืออาจจะแบบมีค่าน้ำมันน้ำมันอะไรก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับผมเพราะว่าบางทีแบบลูกค้ามาไกลเงี้ยหรือถ้าอยู่แบบไกลจริงๆอย่าง อะไรนะยะลาปัตตานีอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมาขึ้นรถที่ถ้าไม่ขึ้นรถไฟมาก็อาจจะมานั่งรถทัวร์ที่สงขลามานั่งที่หาดใหญ่ก็มาลงกรุงเทพแล้วก็
อ่า
นั่งรถมาลงที่นครปฐมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมออกไปรับนะครับ
ตอนนี้มีที่ไหนบ้างนะที่มาซื้อเรา
มียะลา
อ่า
สุดล่องใต้แล้วนราธิวาสใช่ไหม
นราธิวาสสงขลา
อ่านราธิวาสมีสงขลามียะลามีปัตตานีมีก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยตั้งแต่ที่ว่าเราเปิดเรื่องอาชีพ เพียบเลย
อืม
นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องแบบเป็นอาชีพราชการเป็นตำรวจทหารอะไรพวกเนี้ยแต่ปัจจุบันก็คือได้ทุกอาชีพนะครับผมเปิดรับทุกอาชีพเลย
ใช่
อ่าแล้วก็ทางอีสาน สุดอีสานก็มานะครับผมทางเชียงรายทางพะเยาน่านแพร่แล้วก็ลงมาพวกพิษณุโลกเพชรบูรณ์อะไรพวกนี้นะครับผมมีมีมาหมดเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมมีอาชีพอยู่ใน
อืม
เอ่อประเทศไทยนะครับผมเป็นลูกค้าจาก อาเซียนของเรานี่แหละนะครับก็ซื้อเงินผ่อนด้วยนะเพราะปกติแล้วเขาบอกว่าที่ไหนก็คือไม่เคยทำสินเชื่อได้นะครับผมซื้อมอไซค์ซื้ออะไรก็ต้องซื้อเป็นเงินสดทั้งหมดเลยนะครับแต่มาที่เราเนี่ยออกเป็นกระบะสี่ประตูไปเลยนะครับรถคันแรกของ
คนเดียวด้วยนะ
อ่ารถคันแรกในชีวิตของเราเลยคือที่เป็นรถยนต์นะครับออกกระบะสี่ประตูรุ่นใหม่เลยนะครับออกคนเดียวไม่ต้องค้ำด้วยนี่อ่าแล้วก็ไม่ต้องดาวด้วยนะครับ
ลดราคาคันนี้ให้หน่อยคันนี้สวยจริง
โอ้คันนี้
ชอบหลายรอบมาก
คันนี้นี่ก็ถูกแล้วนะ เดิมสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเดิม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ นะครับ Revo แคปยกสูง สองจุดสี่ E Plus นะครับ สองจุดสี่ E Plus เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด จาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้ลดไปเลยทันทีเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลดไปแล้ว ห้าหมื่น บาทนะครับผมลดไปแล้ว ห้าหมื่น บาทเท่านั้นยังไม่พอลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะครับก็ลดเต็มที่ไปเลย เจ็ดหมื่น บาทคันนี้นะครับเหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
รถเกียร์อะไรเลขไมล์เท่าไหร่นะคันนี้
รถเกียร์ธรรมดาเลขไมล์ แปดหมื่น นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับ
ราคาจับต้องได้มาก
สบายเลยนะครับผมสบายเลยสำหรับคันนี้นะครับ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าลดราคาเยอะแล้วลดสภาพไม่ดีนะครับรถคงสภาพเดิมแต่ว่าจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าแล้วก็ราคาตลาดก็คือเริ่มเริ่มลงแล้วนะครับเราก็จะลงก่อนตลาดนะครับผมเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าจะได้เปรียบกว่าที่อื่นนะครับ
ๆอืม ตอนนี้สี่ประตูเตี้ยหมดสี่ประตูสูงหมดเหลือแคปสองคันแล้วค่ะ
อ๋อไททัน
อ่ะจัดนิดนึงเหลือสองคันคู่แล้วค่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้นะครับคันนี้ก็ จากราคา สี่แสน ปลายนะครับผมผมจำราคาเดิมไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ปรับลดลงมาเหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่น ไททันแคปยกสูงปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สองหมื่น กว่าโลนะครับเลขไมล์ สองหมื่น กว่าโลก็ถือว่าได้เป็นตัวค่อนข้างท็อปกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระจังหน้าโครเมียมไฟตาโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้นะครับรุ่นใหม่กันเลยทีเดียว เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ลูกค้าเงินผ่อนมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ สองหมื่น นะเหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แถมค้างวันอีกงวดหนึ่ง
เช็คราคากันก่อนได้นะคะว่าเต็นท์เราหักไหม
จัดเลย อ่า แต่ว่ามาดูคันนี้กันคันนี้เดี๋ยวดูปีก่อน คันนี้จะถูกกว่ากันหมื่นหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากเอ่อพวกชุดแต่งพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับคันนู้นชุดแต่งเยอะกว่าก็จะแพงกว่ากันหมื่นหนึ่ง
แต่งโรงงานเลยไหมคะ
ใช่ครับผมเนี่ยแต่งโป่งล้อแต่งสเกิร์ตอะไรพวกเนี้ย แพงกว่ากันหมื่นเดียวก็ก็ลองลองดูว่าชอบประมาณไหนดีกว่าอ่า ส่วนเรื่องส่วนลดเรื่องค่างวดให้เหมือนกันเลยนะครับ ให้เหมือนกันเลยคันนี้ถูกกว่ากันหมื่นหนึ่งจากถ้าราคาหลักนะเพราะว่าเออเรื่องเรื่องของชุดแต่งอย่างเดียวนะครับขอแค่หมื่นเดียวพอ
มาเยอะไหมคะตรงนี้
คันนี้ไม่สี่หมื่นกว่านะครับเหมือนกัน ก็คือถือว่าไม่เยอะนะ
ใช้เงินดาวไหม
ใช้เงินดาวไหมไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใช้ เริ่มต้นที่ไม่ต้องดาวนะครับ
พอมีอีกหลายคันเลยนะคะ
ใช่ครับผมพวกเอ่อนาวาร่าวิโก้แชมป์วิโก้แชมป์ก็พอมีติดไปนวลนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะไปอัปเดตรถด้านหลังออฟฟิศกันต่อนะครับผมเพราะว่ามีรถที่ มีกระบะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทก็มีนะครับเป็นเป็นวีโก้สมาร์ทแคปนะครับตัวสูงด้วย
บางคนหาวีโก้บอกว่าวีโก้ผ่อนถูกเออราคาถูกนี่ถูกเท่าวีโก้เลยนะ
เนี่ยเอ่อวีโก้แชมป์วีโก้แชมป์ก็ บางทีแบบราคามันยังโดดๆอยู่นะครับยัง เราไปเช็คราคาดูนะครับบางทีมันยังสามแสนปลายๆอยู่นะครับผมแนะนำนี้เลยรีโวนะครับและรีโวเนี่ย ไม่ใช่รีโวตัวแรกด้วยอันนี้ตัวปัจจุบันเลยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับราคาตอนนี้เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมีส่วนลดให้ สองหมื่น บาทอ่ะเหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ค้างวันหนึ่งงวดหนึ่งนะครับ
ห่างจากป้ายแดงเท่าไหร่คะพี่
ก็เยอะอยู่นะ ป้ายแดงก็เยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวไว้
ประมาณเท่าไหร่หกหกแสนได้ไหม
เอ่อป้ายแดงน่าจะหกแสนกว่าบาท
โอ้โห
นะครับหกแสนกว่าบาทเหมือนกัน
ห่างเยอะอะ
ใช่ครับ
ไม่มีชนมานะ
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนอ่าก็เดี๋ยวรอคิวตรวจสภาพนะครับผม พอลดราคาลงไปแล้วเนี่ยราคามันก็จะเริ่มเบียดพอรีโวปีเริ่มต้นที่อย่างปีสิบหกอะไรเงี้ยนะครับราคามันก็จะยังไม่ข้าม ไม่ข้ามสี่แสนอ่าแล้วพอแบบไปเจอวีโก้แชมป์เงี้ยราคามันก็จะโดดขึ้นมาอ่าโดยประมาณ
อ๋อ
ใช่ก็แนะนำเล่นรีโวไปเลยดีกว่าอย่างน้อยก็คือได้โฉมแล้วนะครับ
ก็คือรถเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะ เยอะแค่จนเกินไป
เออมันรีวิวไม่ทันเนาะ
ใช่ครับเนี่ยเยอะแค่จนเกินไป
อ่ะสักคันอ่ะสักคัน
อ่าคันนี้ไททันไททันชุดแต่ง เรียกไม่ถูกเรียกว่าไททันชุดแต่งละกัน เป็นไททันสี่ประตูเตี้ยนะครับเดี๋ยวดูราคาให้เลย ราคาแบบ โดนใจ ราคาโดนใจนะ ไททันแคปเอ้ยไททันสี่ประตูเตี้ยนะครับไททันสี่ประตูเตี้ยปีสองพันยี่สิบสองเลขไมล์แค่หนึ่งหมื่นโลเลขไมล์แค่หนึ่งหมื่นโลเท่านั้นนะครับราคาจาก ที่ขายล่าสุดนะครับผมขายอยู่ห้าแสนวันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับเหลือเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่พอจัดโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ตอนเข้ามาเป็นล้อกระทะนะคะ
ใช่เข้ามาเป็นล้ออะไรก็ไม่รู้นะครับทางเราก็เลยจัดการเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนเรียกว่าแถมไปเลยดีกว่านะครับผมแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ชุดหนึ่งนะครับคัน
แล้วมันเข้ากันมากเลยนะ
ใช่มันก็จะดูแบบสีมันลงตัวนะเพราะว่าล้อแม็กเนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นสีบอลไปเลยหรือว่าเป็นขาวนะครับมันจะเป็นสีแบบเงาเงาเทาเทา ทึบๆนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับเทาจ๋าเลยนะครับเรียกเรียกสีไม่ถูก
คือ คือไม่บวกชุดแต่งของเขาด้วยเหรอคะ
ไม่บวกคันนี้ไม่บวกให้ไปเลยนะครับ ก็อาจจะออกไปก็อาจจะไปไปจัดทรงเอาเองได้เลยนะครับจะได้ถูกใจ
แนะนำว่าเดิมสนิทเอ้ย
อ่าเนี่ยเดิม
แนะนำว่า confirm เนาะ
confirm ว่าเดิมสนิทนะครับ
ใช่ ชุดแต่งของ S Sporty
อ่า S Sporty Concept นะครับมีกันศาสตร์มีหมวกแก๊ป อันนี้เป็นหมวกแก๊ปแต่งนะครับไม่ใช่แบบหมวกแก๊ปแฟชั่นนะเป็นหมวกหมวกแก๊ปที่ของชุดสเกิร์ตเลยนะครับ
แล้วไม่ได้แต่งแค่นี้นะ คือแบบมายันชายล่าง
อ่าใช้ล่างด้านข้างด้านหลังนะครับคุณลูกค้าจัดให้จับจับเลย
คือคันนี้เขาแต่งจัดเต็มจริงอะ
อ่ารวมไปถึงที่ครอบไฟนะ นี่ ถ้าถ้าเป็นยุคนั้นก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนพวกชุดแต่ง Ralliart อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่านี้ก็คือจะเป็นชุดแต่งรุ่นใหม่ๆหมดแล้วนะครับ
อ่า จากศูนย์เลยเนาะ
อันนี้จากศูนย์เจ้าของเดิมใส่มาให้เลยนะครับถ้าอันไหนที่เจ้าของเดิมใส่มาเราก็ยกให้ฟรีเพราะเราไม่ได้เสียตังค์ซื้อ
สา สาวกอีซูซูนี่ต้องมีแบบว่ากระเป๋าอะไรนะกระเป๋าตังสั่นแล้วเนี่ย
ใช่ เนี่ยเรามาดูกันนะครับ
ผ่อนเท่าไหร่คะคันนี้แปดพันกว่า
คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับผ่อน
ตลอดสัญญาไหม
ตลอดสัญญานะครับตลอดสัญญาอุ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้รีวิวนาน อ่ะมาดูเดี๋ยวมาจัดจัดโปร All New ดีกว่า
อ่ะแค่นี้นะคะ
<laughs> อ่ะจัดโปรโมชั่น All New ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะจัดโปรโมชั่น All New All New ปีสองแคปเตียนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย คันนี้เป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อปของแคปเตียในยุคนั้นเลยนะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ก็จะลดราคาลงไปอีก สองหมื่น นะครับเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซึ่ง ถ้าลองเปรียบเทียบนะครับคันนี้ได้แคปเปิดแล้วแต่ถ้าเป็น ดีแม็ก เก่าปีสิบเอ็ด ราคาก็ เบียดกันขึ้นมาเลยนะครับก็ลองลองลองพิจารณากันดูนะครับ
ไม่ขุ่น ไม่ขุ่นไม่มัว
ใช่ไฟตาใสนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆเลยนะครับมีไฟตัดหมอกคันนี้ก็คือเป็นเกรด Z สองจุดย้ำนะเป็นเกรด Z นะครับคุณลูกค้าถ้าเป็นเกรด S ราคามันก็จะต่ำกว่านี้นะอ่าเกรด
เช็คเช็ครุ่นให้ดีนะ
เช็ครุ่นให้ตรงนะครับคุณลูกค้านะเกรด Z แท้นะครับผมไม่ใช่ว่าเอามาแปลงภายในแปลงหน้าอะไรกันนะอ่าถ้าเป็นตัว L มันก็จะคล้ายๆกันแต่ก็จะผิดกันที่ภายในอีกอ่าอันนี้เป็นตัว Z แล้วก็ถ้าเป็นตัว S มันก็จะราคาก็จะดิ่งลงไปอีกนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมีล้อแม็กมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยที่อัปเดตกันมาหรือว่าจังหวะแบบกล้องแพนไปตรงโน้นตรงนี้เห็นกันอะไรถูกใจ แคปเลขป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้หรือว่าโทรหาแอดมินได้เลยนะครับก็สำหรับโปรโมชั่นที่จัดให้ก็มี แป๊บเดียวนะครับยังไงก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar นะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปว่าจะมีอะไรมาให้ชมกันนะครับผมติดตามไปด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ